Drop it.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมนัดกับช่องกูรูกูเรียนมานะครับ ไม่ต้องไปสนใจหรือใส่ใจชื่อช่องเท่าไหร่ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพร้อมกับสาระดีๆมาฝากทุกท่านนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดเนี่ยฟังแล้วชอบนะครับ รบกวนกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วย แต่ถ้าฟังแล้วไม่ชอบนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่จาก Huawei นะครับ นั่นก็คือ Huawei Watch GT สอง อี นะครับ เรือนนี้นั่นเองกับ Huawei Watch GT สอง ซึ่งตัวนี้มันเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่นะครับ จากกล่องด้านหน้ามันก็จะเรียงตามรุ่น ตามรุ่นของตัวเวอร์ชันของมันเลยนะครับว่าจะเป็นตัว Watch จี ที Watch GT สอง แล้วก็ Watch GT สอง อี แล้วก็อันนี้จะเป็น Watch GT สอง ขนาดไซส์ สี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับด้านหน้าจะเป็นไซส์ที่เป็น สี่สิบหกมิลลิเมตรเนาะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนว่าต้องการไซส์ไหนนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่เปรียบเทียบสั้นๆ ไม่รู้ว่าสั้นหรือเปล่าเนาะอ่ะก็อยู่ประมาณหลายสิบนาทีอ่ะอ่ะสำหรับตัวนี้นะครับวันนี้ผมก็จะแนะนำข้อแตกต่างเบื้องต้นสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกกดเข้าไปนะครับหรือไม่มีเวลาที่จะฟังนานเท่าไหร่นะครับผมก็สรุปสั้นๆง่ายๆเลยแล้วกันสำหรับตัวนี้มาพร้อมกับราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นหลายราคามากเลยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทซึ่งราคามันต่างกันประมาณพันกว่าบาทเนี่ยซื้อตัวไหนดีนะครับถ้าซื้อตัวนี้นะครับมันจะต่างกันอยู่ประมาณ สี่ อย่างที่มันไม่สามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้มีได้นะครับมันเป็นในเรื่องของฮาร์ดแวร์เนาะอันดับแรกเลยนะครับเป็นในเรื่องของดีไซน์ดีไซน์ตัวนี้ก็จะเป็นแนวสปอร์ตตัวนี้ก็จะเป็นแนวคลาสสิกนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะอ่ะอันดับที่สองนะครับก็เกี่ยวกับตัวนี้มันสามารถที่จะรับสายแล้วก็โทรออกได้ในตัวนะครับเพราะว่ามีลำโพงด้วยการรับสายก็ภายในระยะบลูทูธนะครับภายในระยะบลูทูธรับสายปฏิเสธสายได้นะครับแล้วก็กดโทรออกได้การกดโทรออกเนี่ยก็ไปที่รายชื่อนะครับแล้วก็แตะรายชื่อสิบรายชื่อที่เราตั้งไว้เป็นรายชื่อคนโปรดโปรดจากตัวแอปสุขภาพนะครับก็กดโทรออกได้ทันทีเลยภายในระยะบลูทูธนะครับอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับอันที่สามอันที่สามก็เกี่ยวกับการฟังเพลงซึ่งตัวนี้มันสามารถฟังเพลงในตัวของมันได้เลยเพราะว่ามีลำโพงนะฮะแต่ตัวนี้ไม่มีลำโพงในตัวเนาะเวลาฟังเพลงต้องต่อหูฟังบลูทูธเท่านั้นนะครับแล้วก็อันที่สี่ก็เกี่ยวกับอ่าดาวเทียมนะครับดาวเทียมที่สามารถรับได้ตัวนี้ก็มีอยู่สองค่ายด้วยกันนะครับแต่ตัวนี้มีอยู่สามค่ายสามค่ายนั่นก็คือมี จี พี เอส มี GLONASS แล้วก็ Galileo นะครับแต่ตัวนี้ก็จะมี จี พี เอส กับ GLONASS แค่สองอย่างนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนอีกเหมือนกันนะครับผมจะพูดบ่อยมากเลยความชอบความชอบเพราะว่าจะซื้ออะไรแต่ละอย่างเนี่ยซื้อตามการใช้งานของเราดีกว่าเนาะอ่ะถ้าไม่ชอบการโทรถ้าไม่ได้ใช้การโทรเท่าไหร่นะครับถ้าไม่ได้ฟังเพลงออกจากลำโพงมันเท่าไหร่แนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าประหยัดมาถึงประมาณพันกว่าบาทเนาะอ่า สำหรับ คลิปนี้นะครับก็คือก็จะสรุปสั้นๆแต่ถ้าลูกค้าท่านใดมีเวลาเดี๋ยวมาฟังด้านในกันเลยนะครับว่ามันมีอะไรที่แตกต่างกันยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย ครับเดี๋ยวมาดูข้อแตกต่างจากด้านนอกสู่ด้านในว่ามันมีข้อแตกต่างอะไรกันบ้างระหว่างตัว Watch GT สอง อี กับ Watch GT สอง นะครับอันดับแรกเลยเรื่องของการออกแบบดีไซน์ตัวนี้จะเป็นแนวสปอร์ตนะครับตัวนี้จะเป็นแนวคลาสสิกแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะอ่าแล้วก็สิ่งที่มันแตกต่างกันในเรื่องของดีไซน์นั่นก็คือตัวกระจกนะครับตัวกระจกสังเกตนะครับกระจกตัวนี้มันจะเป็นแบบนูนแบบน้อยมากแต่ตัวนี้มันก็จะนูนเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่นี้ผมติดฟิล์มกระจกไว้เนาะมันก็เลยมีรอยแตกรอยอะไรก็ถือว่าดีนะครับติดกันไว้อ่ะตัวกระจกต่างกันนะครับแล้วก็ตัวปุ่มก็ต่างกันด้วยนะครับปุ่มเนี่ยแบบเม็ดมะยมมั้งเขาเรียกนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นแบบเรียบกับตัว body นะครับหรือตัวเรือนของรุ่นนี้นั่นเองแล้วก็สายนะครับสายก็ต่างกันซึ่งสายตัวนี้มันจะเป็นสายกันคนละแบบนะครับตัวนี้มันจะเป็นสายที่มันจ้ำเข้าไปด้านในอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับที่ผมลองแล้วเนาะก็ถ้าไม่มีความชำนาญก็อย่าไปแกะมันออกแล้วกันนะครับผมก็ใช้ระยะเวลานานเหมือนกันอ่ะนอกจากสายนะครับ นอกจากสายเสร็จแล้วปุ๊บก็รอบข้างสังเกตด้านหลังนะครับด้านหลังตัวนี้ ก็เซ็นเซอร์ก็เหมือนกันนะครับมันใช้ที่ชาร์จตัวเดียวกันได้นะอันนี้เซ็นเซอร์ก็ หลักก็เหมือนกันแต่การใช้ที่ชาร์จนะครับก็คือเวลาชาร์จเนี่ยผมชอบตัวนี้มากกว่านะโดยความชอบส่วนตัวของผมเวลาผมชาร์จเนี่ยผมเอาวางอย่างนี้ได้เลยเห็นไหมอ่ะแต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยผมเวลาผมชาร์จเนี่ย มันเอาวางอย่างเงี้ยคือมันเอาวางไม่ค่อยถนัดมันต้องวางอย่างนี้ เนาะอ่าเพราะว่าการชาร์จผมก็เลยชอบตัวนี้มากกว่า อ่ะนอกจากนั้นอีกนะครับ รอบเครื่องตัวนี้มันจะมีลำโพงเห็นไหมเป็นรูลำโพงนะครับอาจจะดูแบบไม่ชัดเท่าไหร่เนาะนี่มันจะมีลำโพงซึ่งตัวเนี้ยมันไม่มีลำโพงในตัวเวลาฟังเพลงนะครับมันก็ต้องใช้หูฟังด้วยแต่ตัวเนี้ยเวลาฟังเพลงอ่าเวลาฟังเพลงเวลารับสายมันก็คุยสนทนาได้เลยแล้วก็ฟังเพลงในตัวมันได้เลยเนาะแต่ถ้าไม่ค่อยอ่าได้ฟังเพลงนะครับไม่ค่อยได้รับสายเท่าไหร่ก็แนะนำเป็นตัวนี้ละกันนะแล้วก็นอกจากนั้นอีกนะครับด้าน นอกและไปหาด้านในกันนะครับด้านในมันก็จะมีข้อแตกต่างอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆทีละอย่างกันเลยในส่วนของหน้าปัดนะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนพวก wallpaper พวกหน้าปัดได้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีนึงนะครับเลื่อนแต่ละหน้าดูว่าเหมือนกันไหมเหมือนกัน นะครับเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกัน นี่ความเครียดก็มีให้เหมือนกันวัดอัตราการเต้นของหัวใจก็มีให้เหมือนกันเนาะอ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าสำหรับตัวนี้มันเพิ่มอะไรบ้างแต่ตัวนี้ไม่ใช่ว่ามันเพิ่มไม่ได้นะครับในอนาคตมันจะมีอัปเดตให้สามารถทำได้อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนแต่เครื่องของผมนะครับที่ได้มาเนี่ยมันก็ยังไม่อัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเนาะ เดี๋ยวมาดูอันแรกนะครับอันแรกการเปลี่ยนหน้าปัดซึ่งตัวนี้มันจะมีหน้าปัดแบบเคลื่อนไหวด้วย แต่ตัวนี้นะครับยังไม่รองรับเนาะหน้าปัดแบบเคลื่อนไหวเดี๋ยวผมเลือกมาสักอันหนึ่งอันนี้มันเคลื่อนไหวอะไรบ้าง นี่มีไฟให้ด้วย ชอบความเท่นะฮะอีกหน้าปัดหนึ่งหน้าปัดนี้ สไตล์วัยรุ่น นี่อันนี้คือที่มันเคลื่อนไหวนะครับก็ไปเลือกดาวน์โหลดเอาได้ เดี๋ยวผม standby เป็นหน้าปัดแบบนี้ไปก่อนเนาะแต่ตัวเนี้ยมันจะอัปเดตได้ในอนาคตอีกนะต่อมานะครับนอกจากหน้าปัดแล้วมันมีอะไรกันบ้างไอ้ที่เลื่อนๆอยู่เนี่ยหน้าหลักของมันเนี่ยที่เลื่อนๆตัวเนี้ยมันสามารถกดเพิ่มได้นะครับแล้วกดเรียงลำดับใหม่ได้เพราะว่า บางคนเนี่ยเวลาใช้งานนะครับก็คือปัดมาไม่อยากให้มันเป็นหน้าเนี้ยอยากปัดมาให้มันเป็นตัวอื่นอยากปัดมาให้เป็นเพลงเลยอะไรประมาณนี้เราก็สามารถจัดเรียงใหม่ได้ซึ่งการจัดเรียงนะครับไปที่การตั้งค่าของมันแล้วก็ไปล่างสุดเลย นะครับล่างสุดไปที่การตั้งค่า อ่ะเสร็จแล้วไปที่การแสดงผลครับนี่มันจะเพิ่มตัวนี้มาให้รายการโปรดซึ่งตัวนี้มันยังไม่มีนะครับรออัปเดตก่อนรายการโปรดกดเข้าไปเลยเห็นไหมครับมันก็จะมีการเลื่อนตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่งไม่ได้แต่มันสามารถเพิ่มอีกหน้าหนึ่งได้นะครับสำหรับตัวนี้กดเพิ่มได้อีก นี่เอาการนอนหลับมาไว้ นี่ซึ่งเราจะเรียงยังไงก็ตามความชอบของแต่ละคนเนาะอ่ะเห็นไหมได้นอนหลับมาเลยนะครับการแท็กการนอนหลับ เพิ่มขึ้นมาได้อีกหน้าหนึ่งนะฮะอันนี้สิ่งที่มันเพิ่มแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ตัวนี้มันเพิ่มขึ้นมาให้ก็คือว่ามันมีการแทร็กการออกกำลังกายอัตโนมัติมันจะอยู่ในการตั้งค่านะครับเลื่อนลงมาด้านล่างเลยอยู่ในการตั้งค่า เสร็จปุ๊บมันจะมีคำว่าการตั้งค่าการออกกำลังกายนะครับการตั้งค่าการออกกำลังกายแต่ตัวนี้ยังไม่ได้อัปเดตเนาะก็คือการตั้งค่าการออกกำลังกายแบบอัตโนมัติเนี่ยมันดียังไงก็คือว่าเวลาเราเดินช่วงระยะเวลาหนึ่งหรือเวลาเราวิ่งช่วงระยะเวลาหนึ่งมันก็จะเป็นการแท็กการออกกำลังกายให้เราเองอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ต้องมากดมาเลือกพวกฟังก์ชันการออกกำลังกายด้านในเนาะอันนี้มันจะ auto ให้กับเราเองนะครับแต่ของผมยังไม่ได้อัปเดตเนาะมันก็เลยยังไม่มีอืมแล้วก็ตัวนี้มันมีอะไรอีกก็คือมันมีชัตเตอร์นะครับชัตเตอร์สามารถใช้เป็นชัตเตอร์ถ่ายรูปได้สำหรับ Huawei ที่เป็น Emotion ยู ไอ สิบจุดหนึ่ง ขึ้นไปนะครับมันก็จะมี การชัตเตอร์เป็นตัวชัตเตอร์เวลาเราเปิดกล้องโทรศัพท์ได้เนาะซึ่ง ตัวนี้ยังไม่ได้อัปเดตเหมือนกันเนาะมันก็เลยยังไม่มีแต่ต้องสำหรับ Emotion ยู ไอ สิบจุดหนึ่ง ขึ้นไปนะครับแล้วนอกจากนั้นอีกล่ะมันมีอะไรพิเศษเพิ่มเติมบ้างนะครับ ก็หลักๆเดี๋ยวมาดูว่าความเหมือน ของแต่ละอย่างเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างเนาะอันนี้ก็จะเป็นให้เห็นเบื้องต้นนะครับสิ่งที่มันเพิ่มมาว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัว มันมีการเพิ่มโหมดการออกกำลังกายนะครับซึ่งตอนนี้มันมีทั้งหมด ทั้งหมดหลักมันจะมีเหมือนกันทั้งคู่นะครับก็คือเป็นโหมดหลักสิบห้าโหมดเนาะสิบห้าโหมดเหมือนกันทั้งคู่แต่ตัวนี้มันมีโหมดย่อยเพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็ประมาณแปดสิบห้าโหมดแต่สามารถเพิ่มได้ทีละสิบโหมดนั่นเองแต่ตัวนี้มันจะอัปเดตเพิ่มเติมให้อีกนะครับมีเพิ่มเติมได้ เพราะว่าเดี๋ยวเฮ้ยคนที่ซื้อไปเฮ้ยโอ้ซื้อแพงมันทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวมีอัปเดตให้ไม่ต้องเสียใจนะครับไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวมีให้เหมือนกันเนาะอ่ะตัวนี้มันสามารถเพิ่มโหมดการออกกำลังกายนะครับก็รวมทั้งหมดตรงหน้าปัดตรงอ่าเมนูตรงฟังก์ชันการออกกำลังกายทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีโชว์ทั้งหมดยี่สิบห้าโหมดด้วยกันเนาะยี่สิบห้าโหมดด้วยกันซึ่งมันมีอยู่สิบห้าแล้วมันเพิ่มได้ทีละสิบโหมดนะครับแต่ที่มันเพิ่มได้อีกเนี่ยมันมีประมาณแปดสิบห้าแล้วแต่ว่าเราเลือกแต่เลือกมาลงได้ทีละสิบเท่านั้นเองอ่ะเราเข้าไปการตั้งค่าการออกกำลังกายแล้วเลื่อนไปล่างสุดนะครับมันก็จะมีคำว่าเพิ่มให้แตะเข้าไปที่เพิ่มเลยเนี่ยครับมีทั้งปั่นจักรยานมีทั้งแบบออกกำลังกายแบบหลายรูปแบบมากนะครับรองรับการออกกำลังกาย สำหรับใครที่ชอบแบบไหนก็เลือกเอานะครับแต่เนี้ยอย่างเช่นโอ้โหเรือใบก็มีเนาะ อืมมีไทเก๊กก็มีด้วยอันนี้ผมเลือกมานะครับ street dance เคนโดก็มี การชกมวยด้วยเทควันโดนะครับ ความแข็งแรงยกน้ำหนักมั้งโยคะแล้วก็แอโรบิกอันนี้คือมันมีให้เยอะแยะมากมายเลย เนาะแล้วแต่ว่าแต่ละคนชอบอันไหนอ่ะเมื่อกี้ถ้าแบบว่าเฮ้ยไม่ชอบโหมดนี้เราลบยังไงเราก็แตะไปที่การตั้งค่าแล้วก็เลื่อนมันแล้วก็ลบออกไปแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ add ขึ้นมาใหม่ได้ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่มันเพิ่มมาสำหรับตัว Watch GT สอง อี นะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวมันจะมีอัปเดตให้ เนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันอีกว่ามันมีอะไรที่พิเศษที่แตกต่างกันเพิ่มเติมมาอีกนะครับมันก็จะเป็นลูกเล่นในเรื่องของหน้าปัดที่ผมพูดมาแล้วนะครับหลักๆมันก็จะเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของที่เป็นตัวแอปพลิเคชันว่ามันจะต่างกันไหมนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน เดี๋ยวเอาออกไปก่อน เปิดขึ้นมาเลยนะครับเปิดขึ้นมาเลยไอ้ฝั่งนี้จะเป็นตัว Watch GT สอง อี นะครับอันนี้จะเป็น Watch GT สอง สังเกตมันมี เอส พี โอ ทู นะครับทั้งคู่ด้วยเพราะตัว Watch GT สอง เนี่ยตอนแรกมันไม่มีแต่ตอนนี้มันอัปเดตให้มีแล้วมันอยู่ไหนมันอยู่ในการตั้งค่าเหมือนกัน นะฮะเลื่อนลงไปเลยเห็นไหมจะมี เอส พี โอ ทู นะครับ เอส พี โอ ทู วัดอัตราการเต้นของหัวใจก็มีให้เหมือนกันนะครับวัดความเครียดด้วยเดี๋ยวมาดูแต่ละอย่างกันนะครับในส่วนของที่เป็นตัว เอส พี โอ ทู เนี่ยถ้า ท่านใดเนี่ยนะครับมีความรู้อยู่แล้วก็จะรู้ว่ามันใช้งานยังไงนะครับแต่ผมอธิบายคร่าวๆแล้วกันมันคือค่าปริมาณออกซิเจนในกระแสเลือดของเรานะครับค่าความหนาแน่นของออกซิเจนนะครับ ที่มันหนาแน่นในกระแสเลือดเท่าไหร่นะครับอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนาะ อ่ะแล้วก็ตัว วี โอ ทู Max นะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันโชว์ในกิจกรรมการออกกำลังกายของเรานะครับบางกิจกรรมเนาะมันก็จะมีบอกว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งไอ้ที่เป็นตัว วี โอ ทู Max เนี่ยมันก็จะเป็นมาในรูปแบบที่เป็นแบบว่าร่างกายของเราเนี่ยเป็นค่านะครับหรือเป็นปริมาณที่ร่างกายเนี่ยนำออกซิเจนนะครับไปใช้อยู่ที่เท่าไหร่ เนาะอ่ะต่อเลยละกันนะครับ มาดูการวัดความเครียดนะครับการวัดความเครียดก็มีให้เหมือนกันวัดความเครียดนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามันวัดเป็นช่วงระยะเวลาเท่านั้นมันไม่ได้วัดอยู่ตลอดเวลาเนาะถ้าสมมุติว่าเฮ้ย เราเกินที่ผมตั้งไว้นะครับคือ แปดสิบ ถ้าเกิน แปดสิบ แล้วมันจะบอกว่าคือเรามีความเครียดมากมันก็จะมีฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งนะครับตัว Watch จี ที สอง ก็มีเหมือนกันเนาะ อ่าฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งก็คือฝึกการหายใจ ครับเพื่อให้ผ่อนคลาย นี่ การฝึกการหายใจเมื่อแตะเข้าไปมันก็จะบอกว่าหายใจเข้าหายใจออกตามที่มันบอกนะครับ นี่อันนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะมัน มันครอบคลุมการดูแลสุขภาพของเราเนี่ยนะครับเกี่ยวกับสุขภาพของเราเนี่ยหลายๆด้านด้วย อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกนะครับในส่วนของที่เป็นตัวบนอุปกรณ์หน้าเมนูมันนะครับด้านในมันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างหน้าปัดเมื่อเราแตะเข้าไปนะครับเดี๋ยวดูตรงหน้าปัดกันก่อนเนาะ อย่างที่บอกตัว Watch จี ที สอง อี นะครับมันมีหน้าปัดที่เป็นแบบเคลื่อนไหวได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเยอะขึ้นมาหน่อยแต่ตัวนี้ไม่ต้องเสียใจนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีอัปเดตให้นะ อืมอันนี้คือความแตกต่างของหน้าปัดแล้วก็ต่อมาตรง เมนูหลักของมันนะครับก็มีการตรวจสุขภาพเหมือนกันเนาะการตรวจสุขภาพ มันก็จะมีเกี่ยวกับพวก To Sleep นะครับ To Sleep ก็เกี่ยวกับพวก การแท็กการหลับนอนเนาะแต่ตัวนี้มันดีหน่อยก็คือว่ามันมีคำแนะนำในเรื่องของการหลับนอนมาให้เราด้วยแล้วก็เตือนการลุกนั่งนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วก็วัดอัตราการเต้นของหัวใจเนาะแบบเรียลไทม์ได้ด้วยแล้วมันสามารถไปพ่วงกับกิจกรรมการว่ายน้ำได้อีกนะครับสามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจขณะที่ว่ายน้ำได้อีกเนาะแล้วก็ทดสอบความเครียดตรงนี้ก็กดเข้าไปทดสอบนะครับมันต้องให้ทำแบบสอบถามของมันก่อนประมาณสิบสอง นะครับสิบสองคำถามด้วยกันสังเกตนะครับเมนูมันจะต่างกันเล็กน้อยตัวนี้จะมีอยู่ห้าตัวนี้จะมีอยู่หก มันมีอะไรที่ขาดหายไปก็คือรายชื่อนั่นเองซึ่งตัวนี้มันก็จะมีรายชื่อคนโปรดนะครับมีรายชื่อคนโปรดที่มันแอดได้สูงสุดก็คือสิบรายชื่อหมายความว่า เวลาโทรออกนะครับจาก ตัว Watch จี ที สอง นะครับเราแตะไปที่รายชื่อแล้วก็แตะโทรออกได้นั่นเองภายในระยะบลูทูธนะครับ นี่ อันนี้ก็จะคือข้อแตกต่างของมันเบื้องต้น เนาะ แล้วก็มาดูเออเมื่อกี้ลืมให้ดูนะครับตรงหน้าปัดนาฬิกามันก็สามารถที่จะ อันนี้คือที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับตรงของฉัน นะ ตรงของฉันนะฮะก็มีแกลเลอรี่ก็เพิ่มรูปภาพนะครับที่เราไปถ่ายมาเนี่ยได้สูงสุดประมาณห้ารูปภาพด้วยกัน เนาะ อันนี้ผมให้ดูแต่ละจุดเลย ฮะแต่ละจุดเลย ก็อัปเดตเฟิร์มแวร์อะไรต่างๆก็มาเช็คหน่อยนะครับว่ามันมีการอัปเดตอะไรที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาหรือเปล่า เนาะ ดนตรีที่จริงมันอยู่หน้านี้ก็ก็มีนะครับนี่หน้านี้การเปลี่ยนหน้าปัดหรือดนตรีก็เพิ่มเพลงนะครับเพิ่มเพลงได้อยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เพลงนะครับตามมาตรฐาน เอ็ม พี สาม แบบ ค่าเบื้องต้นทั่วไปเนาะ แต่ถ้าเลือก เอ็ม พี สาม เยอะๆเลือกเพลงเยอะในการโอนถ่ายมันก็จะช้าหน่อยนะครับเพราะว่ามันโอนถ่ายกันผ่านทางบลูทูธ เนาะตรงแอปสุขภาพ นะครับหน้าแรกก็จะโชว์เหมือนกันเลยนะฮะหลักๆมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างการตั้งค่าอะไรต่างๆตรงนี้เนาะการเชื่อมต่อนะครับสำหรับการเชื่อมต่อตัวนี้มันก็ใช้เชื่อมต่อที่เป็นตัว Watch GT สอง นะครับเดี๋ยวมันก็จะค้นหาที่เป็น สอง อี ให้เองอัตโนมัติ เนาะ สำหรับข้อแตกต่างมันนะครับสองรุ่นนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ถ้าท่านใดเนี่ยมีข้อสงสัยอยากถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์มาใต้วิดีโอใต้คลิปตรงนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ